สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Nft บน เชน แว๊ก ที่มีสีสันพาสเทลสดใสอย่าง Zendodo ครับ เกมนี้เปิดมาให้เล่นสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ และในตอนนี้ครับเขาเตรียมออกฟังก์ชันใหม่ที่เรียกว่า Mission Craft ครับ เตรียมที่จะเปิดขายของในเร็วๆนี้ด้วยนะฮะ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะฮะ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของทุกเกมเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติม เกี่ยวกับการสอนการเล่นเกม Nft การไลฟ์พูดคุยแจกของรางวัลต่างๆ ท่านใดสนใจสามารถติดตามดูได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกครับ เกม Zendodo ครับ เป็นเกม เชน Wax ที่เรียกว่ารูปแบบการเล่นครับ ก็จะคล้ายๆหลายๆเกมในเชนนี้นะ และการใช้งานของกระเป๋า เชน แว๊ก ผมทำคลิปเอาไว้ให้แล้วเนาะ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ในเรื่องของ Basic Story ครับ การเริ่มต้นเล่นเกม Zendodo เนี้ย คุณจำเป็นจะต้องมีตัวละครของเขาก่อนครับ ที่เรียกว่า Zendodos นะ ปัจจุบันสามารถหาซื้อได้จากตลาด Nft ของ Atomic Hub ครับ และตั้งแต่เกมเปิดตัวมาในปีที่แล้วครับ เขามีการออกแบบตัวละครมาหลากหลายตัวหลากหลายซีซั่นนะฮะ ในแต่ละตัวจะมีส่วนของค่าพลังในการขุดที่แตกต่างกันครับ ถ้าใครที่เป็นสายสะสม และคิดว่าตัวละครมันน่ารักดี ก็สามารถไปสะสมให้ครบเซตได้เนอะ และแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้นะครับ ทางตัวเกมยังออกซีซั่นใหม่ๆมาอยู่เรื่อยๆเนาะ ก็ถ้าใครที่สงสัยว่าทำไมตัวละครเขาเยอะจัง คุณสามารถไปเลือกดูได้นะว่าเป็นตัวของซีซั่นไหนกันแน่ครับ และคุณสามารถนำตัวละครได้มาผสมกันเพื่อ Evolution หรือนำมาใส่ตัว Morphing Potion เพื่อสร้างตัวละครใหม่ให้มีค่า status ที่ดีกว่าเดิมก็ได้ครับ คุณสามารถนำตัวละครของคุณเนี่ยไปทำการ staking หรือนำออกไปผจญภัยครับ เพื่อได้รับผลตอบแทนมาเป็นเหรียญในเกม หรืออุปกรณ์ต่างๆฮะ และเหรียญของเกมนี้ครับ ชื่อว่าเหรียญเซนดี้ ก็จะเป็นเหรียญที่คุณสามารถนำไปเทรดขายในตลาดของ เชน แว๊ก ได้อีกเช่นเคยครับ เรื่องของ Mission Craft ครับ ฟังก์ชันใหม่ที่ตัวเกมจะปล่อยออกมานั้นฮะ จะเรียกว่าเป็น patch เสริมที่พัฒนาระบบการเล่นแบบเดิมๆ ให้มีอะไรมากขึ้นครับ ด้วยฟังก์ชันการสร้างทีมออกไปโจมตีกับบอส และรับรางวัลกลับมาครับ แต่ทีมที่คุณพาไปเนี่ยนอกเหนือจากตัวละครของคุณแล้วฮะ ยังมีส่วนของตัวละครเพื่อนๆของคุณสามารถเข้าร่วมไปผจญภัยกันด้วยนะ โดยคนที่มียานพาหนะครับ หรือที่เกมนี้เรียกว่า craft คุณสามารถเลือกในส่วนของ quest ที่คุณต้องการทำได้ และเซตค่าคอมมิชชั่น คือส่วนแบ่งที่คุณได้รับกลับมาในฐานะของเจ้าของ craft ครับ ส่วนเพื่อนๆของคุณ ถ้าใครที่ไม่มี craft ก็สามารถเกาะติดคนที่มี craft ออกมาผจญภัยได้เหมือนกันครับ แต่คุณก็จะเสียตัวค่าคอมมิชชั่นให้กับผู้ที่มี craft นั่นเองฮะ ส่วนของตัวบอสครับที่ออกไปโจมตีเนี่ยจะมีเรื่องของธาตุเข้ามาเกี่ยวข้องครับ ให้คุณจำเป็นจะต้องมีอาวุธหลากหลายธาตุเพื่อจัดการกับบอสครับ ยิ่งเรามีตัว craft เยอะ ตัวยานพาหนะที่เยอะ จุคนได้มากขึ้นครับ อาวุธที่มี power ความแข็งแกร่งมากพอ ระดับของบอสเราก็จะสามารถตีบอสตัวที่ระดับสูงๆ ส่งผลต่อรางวัลที่เราได้รับกลับมามากขึ้นด้วยครับ แวะกลับมาดูที่ราคาเหรียญของเกมนี้กันบ้างครับ เหรียญหลักของเกมนี้ก็คือเหรียญเซนดี้นะ ที่เรียกว่าราคาในปัจจุบันครับ แม้ว่ามันจะตกลงมาจากจุดสูงสุดค่อนข้างเยอะครับ แต่ถ้าเรากลับไปดูในราคาแรกเริ่มเลยฮะ มันก็ไม่ได้ต่ำไปกว่าตอนแรกสักเท่าไหร่นะครับ แต่ยังไงก็ลองพิจารณากันดูอีกทีนะ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนเนาะ เรื่องของ Nft เกมนี้ครับ นอกเหนือจากตัวละครแล้ว ตัวที่ต้องมาใช้ใน Mission Craft แน่นอนครับหลีกหนีไม่พ้นตัวยานพาหนะ หรือว่าตัว Craft นั่นเอง ที่จะมีการขายครับ หรือเกมนี้เขาเรียกว่า Drop นะ ในวันที่ เก้า เมษายนนี้ครับ รายละเอียดของตัว Craft ที่สำคัญสำคัญก็คือความแรงของ Craft นั้นๆ จำนวนตัวละครที่สามารถนำพาไปสู้รบได้ครับ แน่นอนตัวละครที่นำไปได้เท่าไหร่ ยิ่งส่งผลดีต่อการตีบอสครับ และ Nft ที่เขาจะขายเนี่ยมี สอง ส่วนนะ ก็คือส่วนของ craft กับส่วนของอาวุธ ในส่วนของ craft ครับ หนึ่ง กล่อง หนึ่ง ชิ้น ราคา สามร้อย แว็กซ์ แต่ถ้าเป็น สอง ชิ้นนะ ราคาจะ ห้าร้อย แว็กซ์ครับ และมี rate ออกความ rare ต่างๆ ก็ดังนี้เลยครับ ยิ่งตัวความ rare มากเท่าไหร่เนาะ ค่าความจุนำคนไปต่อสู้ก็จะยิ่งเยอะมากเท่านั้นฮะ อีกส่วนหนึ่งครับก็คือส่วนของกล่องอาวุธ ที่อุปกรณ์อาวุธ สาม ชิ้น ราคา หนึ่งร้อย แว็ก และแพ็ครวม สิบ ชิ้น ราคา สองร้อยห้าสิบ แว็กครับ แต่ในส่วนของตัวอาวุธเนี่ยจะมีท่าที่แตกต่างกันเนาะ และค่า power ครับของอาวุธยิ่ง power สูง ค่าความแรงก็จะสูง ก็จะหายากจากกล่องกาชาปองด้วยเช่นกันฮะ นอกเหนือจากระบบการเอาตัวละครไป stake เอาไปต่อสู้ต่างๆ ระบบ Mission Craft แล้วครับ ทั้งตัวเกมเขายังมีฟังก์ชันของ Weekly Reward รางวัลรายสัปดาห์ด้วยครับ ที่จะมาแจกจ่ายแก่ผู้ชนะรายสัปดาห์นั้นๆ ในส่วนของรางวัลเป็นเหรียญ Wax และก็ตัวละครอย่าง Zendodos ด้วยครับ เรียกว่าในเกม Zendodo เนี่ยเริ่มจะมีการพัฒนาเพื่อหลีกหนีความเป็น Click to Earn มากขึ้นนะฮะ แต่ก็ยังไม่ทิ้งแนวทางเดิมนะ ในลักษณะสไตล์ของเกมประเภทนี้อยู่ครับ แต่เพิ่มความหลากหลายเข้ามา เพื่อให้คุณสามารถจัดทีมของคุณด้วยตัวละครที่คุณมีอยู่แล้ว ถ้าใครเล่นอยู่ก่อนหน้านี้เนาะ ผนวกกับยานพาหนะฟังก์ชันพิเศษที่เพิ่มเติมขึ้นมา หรือว่า craft ใหม่ๆ เพื่อเข้าร่วม mission ใหม่ครับ ในการหารายได้ของตัวเกมได้มากขึ้น ใครที่เป็นสายเชนแว็กอยู่แล้วฮะ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามทางช่องทางต่างๆของเกมนี้ได้เนาะ ทั้งในส่วนของเว็บไซต์ Twitter Discord หรือสามารถหาอ่าน White Paper ของเกมได้เพิ่มเติมอีกเช่นกันครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ